สำบายดีพี่น้องสุขูสุคนครับพ่อกับบ่าวผาดพาเลาะคือเก่าครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ร้อยสี่สิบหกกิโลฮอดจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ พิษณุโลก ยี่สิบหกโลครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวผาดพาเลาะได้เด้อครับเด้อไปภารกิจจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ สี่ล้านครับไปร้านแรกอยู่อำเภอพิชัยเด้อครับเด้อจังหวัดอุตรดิตถ์ แล้วก็สิไปในเมือง สามล้านครับ ภารกิจแถวนี้ก็ พันกิโลครับ มาครับบ่าวกับมนต์ไซลานครับทีมงานเตากันยางคือเราครับ อาก็ได้ถ่ายคลิปครับบ่าวกับมนต์ครับครับ ได้แต่ถ่ายคลิปครับผม พิษณุโลก อุตรดิตถ์ครับ ภารกิจเที่ยวนี้ ยังมากินข้าวนะครับ ก็สิไปหาซื้อ พิษโลกหมดแล้วครับ ง่ายๆครับเขาครับกินน้ำรสน้ำรสคือเราครับ แย่งค่าตาเลยครับ แย่งจังปังเลยครับมันนี้ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องทางต่างแดนเด้อครับเด้อทำงานอยู่ต่างประเทศครับแล้วก็ พี่น้อง ในประเทศไทยครับแล้วก็พี่น้องทางสปป.ลาวเด้อครับ ชมบรรยากาศสองข้างทางครับบ่าวผาดพาเลาะนะครับ พามาเลาะจังหวัดอุตรดิตถ์ครับมื้อนี้ กำลังสิ อีกยี่สิบกว่าโลก็ฮอดจังหวัดพิษณุโลกครับ แล้วก็สิตรงดิ่งไปจังหวัด อุตรดิตถ์เลยครับ ถนนถนนเส้นนี้เป็นถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดเด้อครับ ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ด แล้วก็สิวิ่งไปถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งครับ ไปจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ต่อออกจากพิษณุโลกไป บรรยากาศ ทุ่งนาเด้อครับ ฝากติชมได้เด้อครับเด้อ ได้คอมเมนต์มาเลยครับติชมบ่าวภาสได้เด้อครับ เออจะได้ปรับปรุงครับ กล้องกับบูบับคือเก่าแหละครับวันนี้ขากล้องครับผม สู้ๆครับพี่น้องครับ ภารกิจเที่ยวนี้ก็หนึ่งพัน กิโลครับ ไป สี่ล้านครับไปเปิดร้านแรกอยู่อำเภอพิชัยครับ จอดพักรถ ล้างหน้าล้างตาครับหากระตื่นนี่แหละครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อครับ พี่น้อง ทางต่างแดนก็ได้ครับ ยินดีนำครับไผผ่านแล้วก็ยินดีนำครับผมฝ่าผ่านเป็นกำลังใจให้ทุกคนคือกันครับ สู้ต่อไปคือเอาครับ ภาคก็ยังสิไลฟ์สดอยู่ครับ สิหาซื้อโทรศัพท์อยู่ครับโทรศัพท์บ่มีครับมีเครื่องเดียวครับ ก็สิได้พอได้ไลฟ์สดหัดไลฟ์สดอยู่ยังบ่เคยไลฟ์สดจักเทื่อครับ หาเก็บเงินซื้อโทรศัพท์จักเครื่องก่อนครับอีกจักเครื่อง สู้ๆครับ ชมบรรยากาศนะครับเด้อสองข้างทางครับแดดกำลังออกครับเดี๋ยวนี้ แดดกำลังเริ่มออกแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวภาสเด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ ไลค์กดแชร์กดติดตามครับ